พ่อใหญ่ ว่าสิให้เจ้าไปตัดบักทุเรียนให้แน่พ่อใหญ่
ไปตัดทุเรียน
เออ พ่อใหญ่
ว่าแนวใดล่ะแม่ใหญ่โอ้มาแต่ทางใด
โอ้ยมาแต่วัดพ่อใหญ่เอ้ย
อืมโอ้ได้หยังมากินล่ะ
บ่ได้หยังมื้อนี้นะบ่ได้
บ่ได้หยัง
อืมบ่ได้ไปไสบ่
ตัดแต่งกิ่งกกไม้ในเรือนในซานนี่ล่ะ
โอ้บ่
ว่าแนวใด
โอ้ย ว่าสิให้เจ้าไปตัดบักทุเรียนให้แน่พ่อใหญ่
ไปตัดทุเรียน
เออ
โอ้ บัดไปปลูกแต่มะเขิง ปลูกไว้ยามใดล่ะแม่ใหญ่
โอ้ อู้ยประสาบักทุเรียนพ่อใหญ่
ปานน่ะแฮ่งว่าคือ
ซ้ำสิกิน
บ่
ดึกในมันไปหั่นก็เกิดพ่อใหญ่กินมาสองปีสามปีแล้ว
ปานนั้นบ่แม่ใหญ่
เออมื้อนี้อยาก
โอ้ ย
หักต้นมันอยากสูงจักหน่อยค่อยขึ้นบ่ได้ไปตัดให้ข้อยแหน่เด้อ
ให้ข้อยไปตัดให้ฮ้าย
อืม
ว่าแต่มันต้องแบ่งครึ่งกันเดะล่ะจักหน่วย
ได้พ่อใหญ่บ่ได้อึดเต็มต้นอยู่หั่น
เต็มต้นอุ้ยสมพ่อบ่เห็นเจ้าซื้อบักทุเรียนมากินจักเทื่อเนาะแม่ใหญ่เนาะ
อืม กินจนเบื่อแล้วพ่อใหญ่
กินจนเบื่อ
มื้อนี้ว่าสิเอามากินกับข้าว
บ่
เออไปตัดให้หน่อยเด้อ
อ่าๆๆโอเคโอเคจักหน่อยเด้อ
เออ
แม่ใหญ่เลาปลูกบักทุเรียน ประสาโยนในไปซื่อซื่อก็เกิด บัดห่าข้อยปลูกจนสิเป็นสิตายก็ยังบ่เกิด พอดีล่ะ เอาข่าขึ้นนำเลาจัก หน่วยหนึ่ง หวานเจี๊ยบ นั่นฮอดแท้ล่ะแม่ใหญ่คือไกลแท้
นี่แหละใกล้ๆนี่พ่อใหญ่
โอ้
เออ
หกเนาะทางไปทางมาก็ได้
เออบ่ค่อยได้ถางเนาะ
โอ้ย
หั่นๆๆ
โอ้ ไปฮอดแล้วเนาะ แล้วล่ะแม่ใหญ่
เด้เด้พ่อใหญ่นี่ ให้เห็นบ่
อันนี้น่ะ
เออสูงๆหั่นเด้นั่นพ่อใหญ่นั่นนั่นนั่นบักทุเรียนข้อยปลูกไว้
มันแม่นบักทุเรียนอยู่บ่ล่ะแม่ใหญ่
เอาบ่บักทุเรียนสิมักหยังกินมาตั้งหลายปีแล้ว
โอ
ขึ้นตัด้ให้ข้อยแหน่พ่อใหญ่
ไอ้แม่ใหญ่
หั่นละพ่อใหญ่เทิงๆหั่นละ
อันนี้เนาะบัก
อืม
บักทุเรียนเจ้าเนาะ
อืม
โอ้ยยากแม่ใหญ่เอ้ย
อุ้ยนั่นละพ่อใหญ่ใหญ่ นั่นละนั่นละ
เนาะ
อืออือ อือ
แม่ใหญ่เอา
เด้อ
เอาเด้อ
เออ
โอ้ย เอาแม่ใหญ่เอา
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว มา วุบไปเลยไปจ้านี่ค่ะพ่อใหญ่มา
เอาเด้อ เอา
โอ
โอ้ย มันบ่ถืกฮอดกระสอบ
้
แม่ใหญ่เอ้ย
หอมคักเด้หน่วยนี่
เอ้าแม่ใหญ่
หน่วยใหญ่คักเนาะพ่อใหญ่บักทุเรียน
อันนี้บ่บักทุเรียนเจ้าน่ะ
เออ หอมก็หอมพ่อใหญ่เอาบ่
กินโลดแม่ใหญ่
เอามาชื่อว่าจังซั่น
ข้อยบ่กินนำเจ้าดอก
เอามาสว่าเป็นหยังล่ะพ่อใหญ่
มันบ่แม่นบักทุเรียนอันนี้มันบักมี่
บักมี่ซะติ
เออ อุ้ย
ขนุนน่ะบ่
ซันแม่นซ่าคักเฒ่าก็เฒ่าซื่อๆบ่จักฮอดบักทุเรียนบักมี่ กินผู้เดียวซะ
เอามาช่างว่าแท้ข้อยละเข้าใจว่ามันเป็นบักทุเรียนมาโดยตลอดเดะป๊าดมันก็หอมซะบ่ว่า มันคือยางหลายติดมือข้อยแท้บักมี่ซะติโอ้ยแต่มันก็แซ่บคือกันเดะล่ะไปกินกับข้าวก่อนเด้อ